สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรแพง FC อีหลาน้อย FC ป๋าอำนาจครับ มาฮอดจอดถึงแล้วครับพี่น้อง กำลังขึ้นเวทีครับ ทีมงานเรากำลังติดตั้งเวที อันนี้นายแม่กำลัง เบิกฤกษ์เบิกเจ้าแม่ธรณี
เพิ่นเบิกอยู่นี่เดี๋ยวสิพาไปบางเจ้าที่บัดนี้
ขอฟ้าขอฝน อันนี้เบิกไป
เพิ่นเบิกอยู่สภาพเพิ่นไปพุ่นบัดนี้ เสียบลงแม่เสียบแม่
ครับ เบิกบารมี ปูอันนี้มันห้อยเก่าสิแตกเอาเลยแม่ ถึกน้ำมันกระพือมันแตกห้อยเก่ามันสิออกเลย ก็ไปเสียนะ เรากำลังเก็บของครับคุณแล้วครับ เดี๋ยว บ่าวตุ้ยกำลังพาไป ครับ
เอาผู้บ่าว08ถึงมาน้ำแม่กัน
ทีมงานเฮากำลัง ติดตั้งระบบครับ ตอนนี้ระบบเวทีกำลังลง สวัสดีครับ จะได้ช่างพล ดีไหม มารับจ็อบ เหลือลูกนี้ลูกเดียว ถ้าลูกนี้ไปได้ก็
ไม่มีอะไร แต่วันนั้นที่มาคือมาทางนี้
เหรอ
แต่ลูกนี้น่าจะไปนี่เข้า
คุณแล้วครับ
เมืองระยอง
คุณแม่ไปขอเบิกฟ้าเบิกฝนอยู่ครับ ตั้งฝนกำลังเขียวมา แต่ว่าบ่มีเป็นอุปสรรคหรอกครับ เพิ่นบอกว่าไปขอเจ้าของสถานที่ไว้ เจ้าแม่ตะเคียนทองบ่
แม่นครับ
ใช่ไหม เพิ่นว่าศักดิ์สิทธิ์ครับ เดี๋ยวนายแม่เพิ่นปักธูปอยู่นี่แหละครับ ขอแม่ธรณีแล้ว เดี๋ยวได้แม่เพิ่นได้บอกทางคุณครับ ตอนที่สาวน้อยโชว์มาเล่นตรงไหน ลานไหน ลานฝั่งนู้นเหรอ
ตรงรถบัสจอด หันหน้าเข้าป่า
หันหน้าเข้าป่ายูคา
แล้วรอบแรกนั่นเราไปลงฝั่งนู้น เราหันออกมา ไม่ น่าจะไม่ถูกทิศถูกทาง
อันนี้มาสองเที่ยวแล้วใช่ไหม
เที่ยวแล้วครับ รอบแรก ทัวร์รอบแรกมาโดนลมกับฝน
อ๋อ ที่มันแรงๆ อะนะ
ใช่
ที่ยกเลิกไปนะ
ใช่ครับ เช็คซาวด์อะไรเรียบร้อยปุ๊บ
บึ้มมาเลย อ๋อ เที่ยวนี้เดี๋ยวคุณนายแม่ไปขอแล้ว ไม่เป็นไรครับ อาจจะปลอด
รอบแรกมาเรายังไม่รู้
ดูแล้วครับ ปัดเป่าแล้ว ทีแรกมาแล้ว ทีนี้หายไปแล้ว
รอดู
โอเค
ลุ้นๆ เลยอะ
ลุ้นๆ เอ้า เสี่ยบี้ สวัสดีครับ ฮะ อยู่ที่ชาร์จแบต
พ่อบี้ด้วยนะครับ
แบตเบิด แบตเบิด
หน้ามันคือบังเลย
ยังก็
หน้ายังคือใหญ่เลยคือบัง
อ๋อ โอ้ย เบิ่งหน้าเจ้าของแหน่ เบิ่งหน้าเจ้าของแหน่
เสี่ยบี้ ลำเพลิน Official ครับ ไม่เข้าเข้าไม่ได้ เข้าก็จั่วแหละครับ ไม่ได้หรอก ครับพี่น้องคุณนะ ทีมงานกำลังเต็มเร่งแล้วครับ เต็มพื้นที่ นายแม่ได้จุดฟ้าขอฟ้าขอฝนแล้วครับ เบิกฟ้าเบิกบารมีไป เบิกธรณีไปแล้วครับ ตอนนี้กำลังติดตั้ง ทีมเวทีอยู่ครับขณะนี้เวลาประมาณบ่าย 3พี่น้อง ท่านแน่นอนครับล้านเปอร์เซ็นต์ พอดีเศร้าบอก โอ้นะ มื่อนี้ทีมงานเฮาแสดงอยู่นี่นะครับ พี่น้อง ผมเราเข้าใจว่าอิหยังSPRC ที่ได้โอ้ย ตัวนี้ผมมาเฮ็ดงานอยู่แถวนี้ มาสมัครงานอยู่ในนิคมนี่จะว่าขี้คร้านครับเพราะว่าหยังไปกลับไปกลับมา เพิ่นโทรหาหมู่ที่เฮ็ดงานนำกันว่าหันว่าเพิ่นว่า โรงกลั่นสตาร์ปะนะโอ้ยบัดสตาร์ปิโตรเลียม ระยองคัมพานีลิมิเต็ดบ่ พี่น้องครับผู้ใดเบิ่ง ทีมงานเขากำลังเล็ง อย่าง นะครับ ครับ ออกจากถนนสุขุมวิทมาบตาพุดมาบ่ไกลเลยครับแยกที่แยกมาบตาพุดตลาดมาบตาพุดนี่ประมาณกิโลหนึ่งพอดีละบ่ไกลครับ ตรงข้ามกับปั๊มเชลหรือว่าตรงข้ามกับโรงแรม โรงกลั่นสตาร์ครับ สตาร์ปิโตรเลียม อานี่คง รีพับลิกคัมพานีรีพับลิกบ่ จำกัดมหาชนบ่ครับ หูจักแล้วหูจักแล้ว SRPC SPRC เราเข้าใจว่าชื่ออะไรโรงกลั่นที่ไหน โรงกลั่นสตาร์ ป๋ามาอยู่ตรงนี้บ่อยจำได้แล้ว
โรงกลั่นสตาร์ไฟ
สตาร์ปิโตรเลียม
สตาร์ปิโตรเลียมไฟนิ่งจำกัด
ไม่ใช่
ไฟนิ่ง
ต้องไม่ต้องไฟนิ่งอ่ะ มัน R R R C อ่ะคืออะไร
ไฟนิ่งไฟนิ่งไง S สตาร์ P ปิโตรเลียม
เออ
S P
R C
R
R คืออะไร มันต้องไม่ต้องไฟอ่ะ ไม่ใช่
ไลนิ่งไฟนิ่งหรือไลนิ่งไลนิ่ง
Company Limited
ไลนิ่ง
สตาร์มันเป็นจำกัดมหาชนแล้วมั้ง
ยังจำกัดอยู่
เหรอ
บริษัทสตาร์ปิโตรเลียม
ไลนิ่งเหรอ
ไลนิ่ง
ไม่ใช่ระยองเหรอคำว่า R เนี่ย
ไฟนิ่งไฟนิ่ง
ไม่ใช่ R นี่ครับผ่านมานี่มาตลอดเลยครับ มาสมัครงานอยู่นี่ มาเกือบ โอ้ ผมว่า
เคยมาเฮ็ดบ่บัดนี้
มาสมัคร10กว่าโรงงานบ่ผ่าน
โอ้เลยบ่ได้มาอยู่นี่ซ้ำ
เขตบ่ถึงแต่ว่าหมู่พักอยู่ในระยอง
ก็เลยได้ไปอยู่บางบ่อ
บ้านค่าย
บ้านค่าย
อำเภอบ้านค่ายระยอง โอ้พี่น้องพวกเราครับกำลังมาแต่ว่า คุณแม่ไปขอแล้วครับอาจจะไม่มีอุปสรรคดอก เอาไปจังได
ไม่ออกแล้วพุ่น
ไม่ออกแล้วแม่นว่า
แม่น
เจ้าผีแรงเจ้าก็ไปไล่นะครับ ไม่คาดคิดว่าเสี่ยบี้จะทำอย่างนี้ได้ไง
พุ่นน่ะ เอาไหม
ไม่คาดคิดว่าเสี่ยบี้
ถ่ายปกกับแม่
จะทำอย่างนี้ได้ยังไง
เออ
คุณละครับ กำลังตั้งระบบครับเอา แม่ครับสีคือสีบ่คือกันยักอย่างนะมันนี่สลับสีปานปลอมปะ <laughs> พี่น้องเทิงน้ำเงินเทิงเงินไอ้สีบอลเข้ากันแล้ววะนี่ กลืนสีแล้ว ครับมาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับมื้อแรงอยู่ ร้านสนาม ของ
หน้าโรงการหน้าโรงการ
หน้าโรงกันระยองครับนางโรงกันว่าง่ายคันแถวนี้ก็สิเป็น ผมเราเข้าใจว่าพี่อาซีมันยังที่ได้ลงกันสตาร์ครับสตาร์ปิโตรเลียมในเครือของปตท.ประเทศไทยนะครับ หมดยักแล้วเดี๋ยวมื้อแรงเจอกันครับสาวน้อยสตาร์ทตั้งแต่1 ทุ่มถึงตี 3ครับ เอาครับพี่น้องคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ครับเจอกันไม่คลิปหน้าครับมื้อแรงพ้อกันครับอยู่ ลานตรงข้าม สนามล้านขามปั๊มเชี่ยวครับตรงข้ามครับลงกันสตาร์ครับสตาร์ปิโตรเลียมระยอง เจอกันครับสตาร์ทที่1 ทุ่มถึงตี 3ครับ มันปัดแล้วออกปัดออกแล้ว ถ้าปัดแสดงว่าของแน่แม่ดีล่ะ <laughs> แต่แม่แน่แม่เล่นของแล้วเอาไปยังครับเจอกันครับ ตอนนี้ก็คำจะได้จอดถ่ายอยู่นี่
เออเราไม่ได้ไปบางบอน
ได้บางบอล บอ เอาครับ เจอกันมาแรงครับพี่น้อง
บ่เฮ็ดก็คือบ่